สวัสดีครับบ่าวเบียร์ท่าพนมครับผม วันนี้นกตัวนี้ก็จะมาขอกินเศษไก่ทุกวันนะครับ มาทุกวัน นะฮะมาทุกวันเลยนะมาขอกินเศษไก่ยังมาทอดเลย มาเร็วท่านนี่โอ้ ไปแล้ว มาขอกินเศษไก่ครับนกตัวนี้นะฮะมาทุกวันนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ทอดไก่นะครับ เดี๋ยวก็มาครับสักหน่อยพอละ แล้วก็นกเขาตัวนี้นะครับผมมา มาตลอดเลย ไปแล้วพี่น้อง มาก็บินมามาก็แกะแถวนี้ละ นก นกกระจิบ นะ ตอนนี้ก็จัดร้านเสร็จแล้วนะครับผม พร้อมที่จะขายนะครับผม อายกล้องว่านกตัวนี้ไปไปละ จอบางอยู่ แล้วก็บินมานะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกตอนบินมานะครับตอนนี้ก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขายเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนกตัวก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวเข้ามาครับ
ทำยังไงได้เราเลี้ยงเราก็รัก อยู่บ้านไหน แล้วบ้านนี้มีใครอยู่
เดี๋ยวเข้ามาครับ ไก่ทอดด้วยครับ ขอบคุณครับ ก็พร้อมขายแล้วนะครับผมทุกคนก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับวันนี้ ประหยัดสักตัวครับ
ไปได้ตัวตัวเดียวอ่ะ สองตัว ฮัลโหลครับ ครับแม่ ใบหมากบ่มีครับใบหมากเบิดครับ ครับ ครับ
โอเคก็มาเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดที่ช่องบ่าวเบียร์ธาตุพนมให้ดูนะครับผมอีกแป๊บเดียวนะครับ